ก็ไม่รู้ครับก็เรื่องของเขาครับ
แล้วกูให้มึงนอนหรือยัง
แล้วพี่ก็ให้สิครับมันจะได้ได้นอนครับ
โอ้มึงกลับไปเลยมึงกลับไปมึงมาหากลับไปทางนั้นเลยไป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 เลยกูส่งด้วย
โอ้เกมมันยาว
มึงกลับไปแหกมึงกลับเข้าไปไปมึงใครเนี่ย
เอาก็เห็นพี่รับสมัครครับก็เลยมา
เอ้าไอ้ดูแม็กหมื่นชิบหายไม่อันนี้ถ่ายถ่ายถ่ายเป็นหลักฐานไว้ก่อนนะมึงมาทำอะไรเนี่ย
เอากระเป๋ามาพร้อมอ่ะ
ก็เห็นพี่รับสมัครก็เลยมาอยากเป็นเพื่อนในหลังครับ
อย่าเป็นเพื่อนในหลังตาย กี่โมงแล้วเนี่ยมึงไม่ได้รู้เรื่องเลยเนาะมึงเดินเข้ามาเนี่ยจะสองทุ่ม
แต่แต่ผมใส่กางเกงที่มานะครับ
ไม่เกี่ยวอะไร
มันใส่มันไม่ได้เกี่ยวหรอกไอ้มึงปัญญาอ่อนแล้วไหนมึงเข้ามาที่ที่มึงมายังไงใครมาส่งมึงเนี่ย
ผมเดินมาครับจากกรุงเทพ
โอ้โห
ทุดงมาเลยครับ
มึงมาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
อูสองอาทิตย์ก่อนครับ
เหี้ยมึงมาอย่างนี้ไม่ได
เอาผมก็เตรียมของมาเลยนะครับพี่กะอยู่ยาว
้ ไหนมึงเข้ามานี่ดิมึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบสองครับ
มึงบอกพ่อบอกแม่ไหมเนี่ย
ไม่ได้บอกเลยครับ
แล้วเขาจะรู้ไหมมึงมาไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้ครับก็เรื่องของเขาครับ
จะมาอยู่ยังไงกูยังไม่ได้แบบเปิดรับเปิดอะไรเลยมึงก็ไปเม้นเฉยๆส
เอาก็ผมไม่รู้ครับ
ิ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหี้ย
เอาก็เห็นพี่เปิดรับอะครับ
มึงสิบสองจริงไหมเนี่ยไหนมึงมีบัตรประชาชนไหมเนี่ย
ไม่มีครับบัตรชมพูไม่ใช่ครับ
มึงคนไทยไหมเนี่ย แล้วมึงแบกของเหี้ยอะไรมาเนี่ยโอ
เอาก็กะมาอยู่เลยครับ
้ แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูจะรับมึง
เอาก็ผมก็ไม่รู้ครับพี่
มึงมาอยู่ไม่ได้กูยังไม่ได้แบบคัดเลือกเลย
ก็ผมจะอยู่ครับ เอาผมก็เตรียมมาแล้วเนี่ยก็ผมจะอยู่
ไหนมึงเอามามึงเอาเหี้ยอะไรมามั่งเนี่ยโอ้มึง
เอาพี่ก็ดูดิเอาพี่ดูเลย
อ่าขึ้นเสียงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเปิดมามีของ N T นะกูไม่ให้อยู่
เนี่ยผมเดินหนูเดินมายังเหนื่อยอ่ะเอ้ยอย่าอย่าอย่าทำงั้นครับพี่พี่พี่อย่าทำงั้นนี่โหอะไรของพี่เนี่ย
โอ้โหมึงไม่เตรียมมาแบบมึงมาดูดิมันเตรียมมาแบบ
นะ
เอา
โอ้โหโคตรแน่นอ่ะ
ก็ผมกลับมาอยู่เป็นเดือนนะครับ
แล้วมึงไม่เรียนเหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับทางโรงเรียนเขาตามผมไปผมไม่ไปครับ
แล้วมึงเก็บแดกข้าวยัง
ยังครับไม่
แล้วมึงจะแดกไหม
แดกครับแดก
แล้วมึงจะมาอยู่แล้วพ่อแม่มึงไม่รู้
ก็เรื่องของเขาเดี๋ยวครับ
มันไม่ได้มึงมึงชื่ออะไรเนี่ยมึงมึงมึงนั่งคุยกับกูดิ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็เดินมา ครับ
มึงชื่ออะไร
ชื่อคิงครับพี่
ฮะ
ชื่อคิงครับ
ไหนมึงนั่งดิมึงอายุเท่าไหร่
อายุสิบสองครับ
แล้วมึงคิดยังไงมึงถึงจะมา
ก็ไม่รู้ครับก็อยากมาก็มาก็เห็นพี่เปิดรับสมัครไม่ใช่หรอครับ
แล้วกูเปิดรับสมัครแต่มันก็ยังไม่ได้ถึงเวลาที่กูประกาศมึงเข้าใจไหม
คืออะไรครับไม่อันนี้คืออะไร
มันก็เอ็นดูไอ้มึงมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนี่มันสองสามทุ่มมึงมานี่กูแจ้งความจับมึงได้เลยเนี่ยเอาไอ้
ไม่ หมาย
ปีก่อนนะครับ
มันแจ้งความบุกรุกได้เลยเนี่ยบุกรุกร่างกายนะเนี่ย
คืออะไรครับ
มันเคยมีเคสแบบนี้นะที่แบบว่าเด็กเดินเข้ามาเราแจ้งตำรวจจับอ่ะ
ครับพี่
ใช่กูเคยด้วยอันนี้กูพูดจริงด้วย
อันนี้เรื่องจริง
ผมก็ไม่รู้
เดินเดินมาดุ่มๆไอ้มาเรือนอะไรไม่รู้กูแจ้งตำรวจจับเลยนะตอนนี้มันยังไม่ออกเลยนะไอ้โตในคุกอ่ะมึงอยากจะไปออกไหมบายโคซีโร่อ่ะ
ผมไม่ออกครับพี่ไม่ออก
มึงอย่ามาทำอย่างนี้เยี่ยมันไม่ได้
ขอขอโทษก็ผมมาแล้วครับพี่ให้ผมทำไงครับ
กลับไปกลับไปนี่กลับไป
แล้วมึงจะนอนไหนเนี่ย
นอนนี่เหรอครับ
แล้วกูให้มึงนอนหรือยัง
แล้วพี่ก็ให้สิครับมันจะได้ได้นอนครับ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเต็มไหมเนี่ย
ผมก็เดินมาเนี่ยพี่คิดว่าผมเต็มไหมอะเดินจากกรุงเทพอะเอา
มึงอยู่แถวไหนของกรุงเทพ
นู่นนะครับแถว ไอ้นั่นนะครับ ประชาสงเคราะห์ครับ
ประชาสงเคราะห์
ใช่ครับพี่
แล้วมึงไม่ได้เรียนแล้วเหรอ
ไม่ไม่รู้ครับโอ้
ฮะ
มึงจะไม่รู้ได้ยังไง
ก็ทางโรงเรียนเขามาตามผมก็ไม่เอาครับไม่เรียน
มึงจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้กูพูดจริงๆนะเนี่ย
ก็ผมไม่รู้ครับ
เดี๋ยวกูถ่ายเป็นหลักฐานไปนะ
เดี๋ยวพ่อแม่มึงมาเอาเรื่องอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแล้วเดี๋ยวพ่อแม่มึงมาตามแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอีก
เอา
กูกระทืบให้ด้วยนะ
ก็เรื่องของเขาครับ
พ่อแม่งไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่มา
แล้วมึงออกมาแล้วเขาไม่ได้รักไม่ได้ตามมึงเลยหรือไงเนี่ย
ไม่รู้ครับโทรศัพท์ก็ลืมไว้นู่น เลยไม่ได้ตาม
แล้วมึงรู้จักบ้านกูได้ไงเนี่ย
ไม่พี่รับสมัครกับพี่ทิ้งโลไว้ผมก็เลยมา
ก็กูรู้แล้วแต่กูยังไม่ได้ให้มึงกูก็ยังไม่ได้บอกให้มาเข้ามาได้เลยถ้างั้นเขาก็เข้ามากันหมดแล้วดิ
ก็ผมมาแล้วนี่ไงพี่ก็ต้องให้อ่ะ
มึงทำเหี้ยอะไรเป็นบ้างอะกูถามมึงมึงอายุสิบสองมึงทำเหี้ยอะไรเป็นบ้าง
เอาผมก็กินแล้วก็นอนอย่างเงี้ย
มึงขับรถเป็นไหมมอไซค์อะ
เป็นครับพี่เป็น
เนี่ยมึงขับเป็นไหม
เป็นครับ
เออแล้วพรุ่งนี้มึงกลับบ้านไปเลยไม่เอากู
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บพี่เคลียร์หมาดิพี่
มึงคิดว่ามึงมีไอ้เนี่ยใส่ผมใส่กางเกงพี่แล้วมึงจะเข้าได้เลยมั้งเนี่ย
ไม่รู้ครับ ผมก็สั่งเนี่ยอุตส่าห์สั่งมาครับ
เหี้ยมันอย่างนี้มันไม่ได้แล้วเนี่ยพ่อแม่มึงก็จะคิดยังไงเนี่ยข้าวปลามึงก็ยังไม่ได้แดกเนี่ยกูต้องมาดูแลมึงอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับพี่
โอ้ย
ไอ้หลังมึงเคลียร์ดิเนี่ย
เอางี้ดีกว่าถ้ามึงอยากอยู่อ่ะต่อยไก่หลังให้ชนะมึงเอาไหมล่ะ
เดินกลับบ้านดีกว่า
เอองั้นมึงก็กลับไปแต่แค่ใจมันยังไม่ได้เลย
พี่ก็ดูชุดผมที่ผมเตรียมมาเป็นเดือน
อะไรล่ะ โอ้ยแล้วกูไม่รู้เลยมึงรู้พ่อมึงชื่ออะไรเนี่ย
อ่ะ
ชื่อชื่อใช่ไหม
อ้าวเฮ้ยตัดดีตรงเนี้ยไม่เอา
มันไม่ได้มึงแบบมึงอายุสิบสองแล้วมึงยังไม่รู้เลยว่าแบบอะไรยังไงแล้วมึงมาอยู่นี่มันไม่ได้
อ่ะมึงฟังกูนะ คือกูอะมาแล้วมึงจะเอาไงอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นดิ ไอ้มึงมึงเนี่ยและอีกอย่างมึงปีนเกลียวด้วยประเด็นน่ะ
แล้วมึงทำไม
มึงสิบสองจริงไหมเนี่ย
ไม่จริงไงมาดิ
เดี๋ยวกูหาที่นอนให้มึงนอนวันเนี้ยวันหนึ่งไอ้แล้วที่หลังมึงจะไปทำอย่างนี้ขอโทษไปก็เท่านั้นแหละเข้าใจไหมเนี่ย
เออได้ แล้วหมาพี่ข่วนผมแดงเนี่ยผมฟ้องไงเนี่ย
เอากูฟ้องมึงเหมือนกันนะอย่ามึงฟ้องหมากูอะ
เอามึงฟ้องดิ มึงฟ้อง มึงฟ้องเลย
มึงเต็มไหมเนี่ยเนี่ยแล้วไอ้คนดูนะเด็กๆมึงอย่ามาทำอย่างนี้นะด้วยเป็นตัวอย่างนะพ่อแม่มันยังไม่อยากจะเอามันเลยมั้งเนี่ย
ฮะ
ฮะอะไรล่ะอย่าทำอย่างนี้นะมันไม่ได้ด้วยมึงมาแบบทุ่มสองทุ่มมันอันตรายแล้วมึงเป็นเด็กอ่ะอายุสิบสองมาจากกรุงเทพ
อืม
แล้วเขายังไม่ได้เปิดรับเสลอเสือกชิบหายแล้วเขามันมีเด็กๆที่เขาอยากจะมาทำงานจริงๆอ่ะที่เขาแบบอยากได้โอกาสจริงๆอ่ะแต่มึงมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ก็ผมไม่รู้ว่าก็ผมมาแล้ว
มึงดูด้วย แล้วเขาก็บอกอยู่ว่าขออายุสิบห้าขึ้นไป
ก็ผมสิบสอง
ก็กูรู้ว่ามึงสิบสองแล้วมันเข้าเกณฑ์เขาไหมล่ะ
แม่งแหกกฎหมดอะ
มึงกลับไปแหกมึงกลับเข้าไปไป
<laughs>
ที่บ้านมึงอยู่กับใครบ้างเนี่ย
อยู่กับยายครับสองคน
แล้วย่านเป็นไงบ้างเนี่ย
ตายแล้วครับตอนนี้
เป็นอะไรตาย
ผมเตะเขาให้ครับ
แล้วไปเตะทำไม
มันพูดบ่นผมไม่หยุดเนี่ยบ่นนี้เลยครับ
เอานั่นแหละไอ้ที่คนดูมึงก็อย่าไปทำตามอย่างนี้นะไม่เอานะมึงบอกเขาดิน่ะ
ก็มากันเยอะๆแล้วกันตรงเนี้ย มากันดิ
เนี่ยมึงมึงไม่มึงมึงมึงไม่แบบเคารพผู้ใหญ่เลยอ่ะ
ไม่สลดอะ
มึงไม่รู้ว่าตัวมึงทำผิดมึงคิดว่าตลกมากดิสิ่งที่มึงทำอ่ะ
ก็มาแล้วอ่ะให้ทำไงล่ะ
ก็มาแล้วก็มาแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปส่งมึงก็นอนวันหนึ่งไม่ใช่ว่ามึงแบกของแล้วมึงมา
เนี่ยผมเดินมาตั้งสองอาทิตย์พี่ให้ผมอยู่วันหนึ่งเองเหรอ
ไอ้ มันไม่ได้เกี่ยวนะเว้ยสองอาทิตย์สามอาทิตย์แต่มึงมาทำอะไรเนี่ย
แล้วก่อนหน้านี้มึงไปนอนไหนสองอาทิตย์มึงเดินมาตลอดเลยไง
นอนปั๊มครับพี่
มึงนอนตามอะไร
ปั๊มติ๊กครับ
ปัญญาอ่อนนี่โอ้ไม่เอานะแค่อายุสิบสองแล้วมาอย่างงี้ไม่เอานะงั้นกูจะพามึงไปซื้อข้าวแดกเนี่ยแปรงสีฟันมีไหมเนี่ย
ใช่ครับ มีครับพี่เตรียมมาแล้ว
แล้วมึงแปะแมสทำไมเนี่ยใส่แมสทำไม
เดี๋ยวคนจำผมได้อะพี่เดี๋ยวเขาฟ้องพ่อแม่ผม
ไปตีเดี๋ยวกูพาไปซื้อข้าวแดกก่อนเนี่ยไหวเหี้ยภาระชิบหายเลยนี่ครับทุกคนตอนนี้ก็มากับไอ้หรั่งไทยนี่เขามาซื้อของที่หลังมึงอย่ามาอย่างนี้มันลำบากพวกกูมึงมาแล้วโอ้แล้วมึงมาแล้วพ่อแม่มึงรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่
โอ้โหไม่รู้ด้วย
ก็เห็นพี่รับสมัครอะครับ
ก็รับสมัครก็ใช่อยู่แต่มึงก็ไม่ควรมาอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ผมก็สมมุติ
อยู่สูงเกิน
เหี้ยแล้วแม่งต้องมาลำบากผมหาที่นอนให้แม่งนอนซื้อข้าวซื้อปลาให้แดกอีกไม่เอาแล้วนะอย่างเงี้ยถ้ามึงมาเวลาแบบ
ไปแล้ว ก็เห็นพี่เปิดรับสมัคร
ก็รู้แล้วว่าเปิดรับสมัครแต่มึงก็ไม่สมควรมาอย่างนี้
เนี่ยใครจะรู้วะ
มึงด่ากูปะเนี่ย
ไม่ไม่ครับพี่
อ๋อมาก็มาลำบากเขาไอ้สัตว์นี่เออเนี่ยเนี่
ยี่
ย
secret secret secret
เนี่ยจัดดิจัดดิ
secret secret เจอ secret
โอเค ไป นี่ตามนี้แหละลั่นนี่ครับทุกคนตอนนี้ซื้อหมูไปแล้วมึงต้องขอบคุณพวกกูนะเนี่ยไอ้มึงไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยผมไม่เคยแบบทำอะไรอย่างนี้ให้ใครเลย
ไอพี่ผมอยากได้จักรยานอ่ะซื้อ
ไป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 ส้นตีนแล้วถ้ามามึงขอเบนซ์โดนส้นตีนนะ
ก็เตรียมพร้อม
มึงมีอะไรมั่งเนี่ยมึงเอาอะไรมามั่งเนี่ย
แปรงสีฟันอย่างเดียว
แล้วยาสีฟันล่ะ
เอามา
แล้วที่อาบน้ำอ่ะ
ไม่มีก็กะมานี่เลยโอ้
มึงโอ้โหหวังน้ำบ่อหน้าเกินครีมอาบน้ำเนี่ยเท่าไหร่โอ้โหแพง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อก็ได้
มึงซื้อได้เปล่า
ได้ได้ได้
มึงมีตังค์หรือเปล่า
มีก็ มีอยู่ร้อยเดียวเองอ่ะ
เอามึงมีแล้วมึงมาทำไมเนี่ยเงินมึงก็มีแล้วมึงมาบ้านกูใหม่เนี่ยไหนมึงใช้อันไหนมึงจะเอาแบบไหนสบู่ไหม
โอ้โห ต้องหลับแบบ ดีอหรือของอะไรเนี่ย
โอ้ไปกันตีมึงมีเท่าไหร่เงินอะ
มันต้องใช้อะไรมีอยู่
มึงมีเท่าไหร่
เออกูก็มีแล้วกันน่ะ
เอาเอาเอาไอ้นี่เดียว
เออขอโทษ
เอาเอาเอางั้นเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นกันนะถ้าวันเล็กเอาแค่พอใช้อ่ะมึงจะเอาอะไรมั่งเนี่ย
กูไม่รู้ไงครับ ประเด็นหน้า
เอาเดี๋ยวกูพามึงไปซื้อโลตัสจบ
เออ
นี่
อะไรเนี่ยแล้วนี่อะไร แล้วนี่อะไร
เอ้ยไม่ใช่เซเว่นมึงจะแดกอะไรอีก
ก็ไม่แดกแล้ว เหี้ยแค่นั้นแหละ
ไอ้คิดนี่มารยาทแบบสามมากเลยนะมึงพูดได้พอๆดิไอ้สัตว์
ครับพี่ครับ
นี่ครับทุกคนไอ้ตีก็ต้องมาเป็นภาระมันอีกไม่ใช่เรื่องเลย
กูให้แม่งแดกถ่านดีไหมเนี่ย
มันมึนไป มันต้องมันก็ต้องดูแลมันแหละเหี้ยอย่างว่ามึงเป็น เอฟ ซี พวกกูเหรอเนี่ย
ใช่ครับพี่ เอฟ ซี ครับ ซี เอฟ
ซี เอฟ อะไร
ซี เอฟ กางเกงครับ
มึงมึงซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจาก TikTok ครับ
ช่องอะไร
ช่อง NONTAWAT clothing ครับ
ไปขอพี่ชายหลังอะนอนด้วยอะ
โอ้
แล้วมึงมึงมึง
กูกันเนี่ย
มึงมึงมึงมาอยู่
โอ้โหที่นอนวิ่งเล็กอยู่
น่ะเห็นไหมล่ะมาใจมึงนอนหรือเปล่า
โอ้ ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็มาแล้ว
โซฟากูยิ่งเล็กอยู่
แล้วมึงมาอยู่นี่มึงมึงต้องมีสัมมาคารวะด้วย
กูไม่มีหรอก
ไม่เอาแล้วนะอย่างเงี้ยทีเดียวนะพรุ่งนี้กลับบ้านนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พามันกลับนี่ตีก็ต้องทำกับข้าวให้มันแดกอีก
แล้วผมลำบากหรือเปล่าล่ะ
กับมึงไม่ลำบากไงพวกกูลำบาก
เออผมก็ขอบคุณ จริงๆ
ไอ้เหี้ยนี่อยากทำเหี้ยอะไรก็ทำ ไม่แล้วมึงมึงบอกกูว่าอะไรมึงอยากกินเมนูอะไรหมูอะไร
หมูข้าวคั่วครับ
น่ะแต่มันดูจริงมันแสดงมันเป็น เอฟ ซี ของจริงโอเคทุกคนเดี๋ยวให้มันนอนสักคืนแล้วกันเด็กเป็ดๆอย่างงี้วันนึงนะแล้วเล่น Free Fire ปะเนี่ย
ไม่เล่นครับ
โอ้มึงกลับไปเลยมึงกลับไปมึงมาหากลับไปทางนั้นเลยไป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 เลยกูไปส่งด้วย
โอ้เกมปัญญาอ่อนกูก็ไม่เล่นหรอกว่ะ
คดีกับหนังหน้ามึง
ไปไปไปเดี๋ยวทำกับข้าวให้มันแดกก่อนแล้วกันไอชื่ออะไรนะชื่อคิงนะ
ครับพี่
โอเคโอเคจัดไปจัดไปนี่ครับทุกคนต้องมาทำให้นี่แดกไม่มีใครแบบเคยได้กินแบบหมูข้าวคั่วเลยนะ
เออใช่
แบบแบบพวกแบบเด็กๆอ่ะมีแต่แบบพวกเรากินกันเองแต่นี่คือมึงอยากกินใช่ไหม
ใช่
อยากกินครับพี่ โอ้โห
มึงตอแหลปะเนี่ยมึง
ไม่ไม่หรอก
มึงเอาใจปะเนี่ย
ไม่รู้ครับก็มาแล้วครับ
เนี่ยช่างโคตรมันแล้วกันเนี่ยนี่นะเดี๋ยวมึงเอาไปทำให้พ่อกับยายมึงกินนะ
ได้ครับได้
มึงไปทำให้ยายมึงกินไหมเนี่ย
ใส่อะไรบ้างครับ
เนี่ยมึงมีหมูเนี่ยมึงก็ใส่ตามประมาณที่มึงต้องการแล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยก็ได้เนี่ยเนี่ยใส่ไข่เข้าไปแล้วก็นี่ข้าวคั่วมึงเห็นไหมเนี่ย
ทีเด็ดเลยนี่
อันนี้ทีเด็ดหมูข้าวคั่วที่ต้องใส่อันนี้เดี๋ยวมึงใส่ไปมึงทำให้ยายมึงแดกไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้มันทำแดกเองเลย
นี่ นี่แล้วก็ยำนี่ลองดูดู แล้วก็ใส่แบบนี่หอมไหมนี่
โอ้หอมมากหอมฉุย
นี่เดี๋ยวละ
โอเค
นี่เอาเนี่ยเดี๋ยวมึงรอแดกเนี่ย
โอ้น่ากินเว้ย
นี่ลองดูดูแล้วแดกไหม
เออ
มึงเออใครอ่ะ
เออกับพี่อะขอโทษ
เนี่ยปีนปีนเกลียวแล้วปีนเกลียวปีนเกลียวไอ้เหี้ยกูไม่ชอบด้วย
ขอโทษ
พวกปีนเกลียวไอ้เล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนี่ยมึงดูเนี่ยเขาทำให้มึงแดกเนี่ย
โอ้น่ารับประทานมากเลยเว้ยสูตรนี้ใช่ปะ
เออ
เออเว้ย
หมูอะไรบอกเขาดิ
หมูข้าวคั่ว
คั่วที่ไหน
คั่วที่ปลาจีน
คั่วโดยใคร
ป่ะ คั่วโดยปาล์มครับใบปาล์ม
โอเคตามนั้นตามนั้นไปตีมึงมึงมึงไปย่างให้มันแดกไป
เออให้แม่งย่างแดกเอง
มึงก็ย่างให้กูแดกดี
อ่ะดูอ่ะมึงดูมันอ่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละมันแบบชอบแบบปีนเกลียวอ่ะมันชอบแบบต่อเล็กต่อน้อยอ่ะ
เออ อืมมันเอาหมดอ่ะ
ไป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 แดกหมูข้าวคั่วลั่นลั่น
นะแล้วลั่น
ตัวลั่นตัวจบ ทำอะไร
ปิดเนี่ยปิด ปึ๊บอย่างงี้ปิด
ปิดกล้องเหรอ
ปิดไอ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับเราก็นั่งกินกันอยู่ที่นี่ครับอยู่กับอีกต้องนั่งเฝ้าแม่งนี่ก็ทำหมูทำอะไรให้กินนะครับผมก็ดูแลน้องมันทั้งที่ไม่ได้อยากให้แม่งมาเลยทำไมถึงอยากมาอยู่ด้วยอะถามสาระดิทำไมถึงคิดอะไรอยู่ถึงแบบอยากจะมา
เงาเงาอยากมีเขาเอ็นดู
โคตรปัญญาอ่อนอ่ะ
สรุปอายุเท่าไหร่เอาสาระ
สิบห้า
อายุสิบห้านะครับชื่ออะไร
ชื่อคิง
แล้วไหนเขาว่าชื่อกอจิ
เออก็ก็จิอีกชื่อหนึ่งไง
เอ เค เอ เหรอ
เอ เค เอ
ทำไมถึงอยากมาอยู่อยากทำงาน
เอออยากทำงาน feel นั้น
ปิดเทอมอยากลอง ไม่แล้วขับรถเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ครับเป็น
แต่นี่ยังยังเดี๋ยวจะจะมีรับน้องนะพวกเนี้ย
ได้ได้ได้
อันนี้สาระเนี่ย
จะโดนกระทืบไหมเนี่ย
ไม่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 มีกระทืบที่นี่เราจะไม่ได้แบบว่ามีแบบใช้ความรุนแรงแต่เราจะใช้ความสามารถมีใช่ไหมขับรถเป็น
ขับรถเป็น
มีประวัติในการขับรถมาก่อนไหม
เคยชนสิบล้อด้วย
เอาดิ
มุดเลย
ขับมอไซค์รุ่นอะไรที่ไปชนสิบล้อมุด
ฟอร์ไอ้นี่มั้งฟอร์อะไร
ฟอร์อะไรนะ
ฟอร์ไอ้เนี่ยฟอร์มีเรา
ฟอร์ซ่า
พอเลยนะ
ฟอร์มีเราอยู่ดู
ก็วันนี้ก็เดี๋ยวหาที่นอนที่นอนให้โอเคนะแต่ถือว่าอยู่ได้นะชิลนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการอัปเดตนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนี่ตอนนี้ก็กินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่กับคุณหลังด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีการรับน้องหน่อยนะ
ครับ
พรุ่งนี้มีรับน้องคุณเต๋
ครับผม
พรุ่งนี้มีรับน้องหน่อย
ชัวร์
จะได้เตรียมพร้อมไหมนะ
ตัวนี้
พร้อมพร้อม
ล้างตูดให้สะอาดก็จะเป็นการรับอีกรูปแบบหนึ่งมีหลายรูปแบบ ตอนนี้ไปครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารับน้องกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้แยกย้ายกันไปเติบโตไปเจริญเติบโต โอเคครับทุกคนตอนนี้เรา <laughs> ก่อนเราจะนอนนะครับผมพาไอ้นี่เล่นเกมมาสักหน่อยเนี่ยอันนี้มันเป็น Roblox map อะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวแม่งมันดีว่ะนี่นะครับผมเป็นตัวสีฟ้าสีแดงคือใครของใคร
ของผมครับ
หอยตีสีเขียวของไอ้นี่ไอ้นี่
ของผม
แล้วก็สีสีส้มของไอ้หลัง ไปดิ เฮ้ยมึงใจร่มๆไอ้หลังมึงใจร้อนไป
เอ้ยอยากจ้องหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 เบียดกู
ไม่ขอจ้องหน้า
โมโหมึงอื
เอ้ยขอจ้องหน้าด้วยดิ
อ กูบอกว่ามึงไปทีละตัวสิไอ้ ทีละตัวไป ไป เอามึงไปสิใครไม่มีใครมึงไปที่สีส้มมึงไปไอ้ไอ้หลังไปเดี๋ยวดันกันไปไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย
พี่ตีเข้าช่องเร็วเข้าช่อง
ไปเลยไปเลยไปเลยสวยสวยสวย
พี่ตีเข้าช่องมันไกลแล้วเขาพี่ตีเข้าช่องเร็ว
ไปไปโอ้ไอ้ไอ้ เอ้ย
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน
ไป
กูว่านะเราเราเราอ่านั่นไง
เอา
มึงเบียดกูทำเหี้ย
อ่ะเดี๋ยวกูกระโดดให้ดูวิธีการกระโดดนะกระโดดอย่างนี้
มึงซอย
นี่
ซอยมึงซอย
นั่นไง
มึงทำไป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 
นี่นี่
save save save
นี่นี่
โอ้โห
นี่
อุ้ย
เออขอซอยขอซอยบ้างขอซอยบ้างอย่าซอยบ้าง
นี่
อุ้ยมึงโอ้ย
โอ้อะไรวะ
ซอยช่วยจัด
เฮ้ย
ไม่ไปทีละคนไปทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยว กูเองกูเองกูขอก็
ทีละคนทีละคน
ไปไป
ใครดันกันนะ
มาเถอะอุ้ย
ไอ้ปาล์ม
มันมันจอมแคบนะ
ไปด้วยกันนะไปด้วยกันฮะ
เอ้ยมาทีละสองมาโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแหลกเกมโคตรแหลกไอ้เหี้ยมึงทำดีๆ ไป
เกี่ยวหัวกันแล้ว
ไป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 
เอ้า
ไป แล้วมึงไปขี่หัวเอาละ
พี่ตี
ไอ้ตีแล้วมึงลงทำไมเนี่ย
กระโดดไม่ได้
คิดสั้นเหรอ
ไป
อีตัว
ไปสวยอุ้ยไอ้เอ้ยมึงฟังกูนะมึงทีละช่อง
ใจเย็นใจเย็นนั่นไง
ไม่ไม่ไม่มึงมึงไปไอ้ตีตีไป มึงจะไปสอนเขาทำไมลัง เอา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 ผ่านเอาเอา เอาไอ้ เอาไอ้ผ่านเฉยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจอมันใหญ่หลังเราก็อยู่ที่เดิม
ไม่ พี่ยิงไปอะจอยิ่งเล็ก
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดกูขยับนิดเดียวมันจะมัน
เฮ้ยสวยสวย
มันจะ
นี่ไง
เฮ้ยมึงไปเลยมึงไปเลยกูกูกูอยากจอแคบกูอยากจอแคบมึงเข้าไป
นี่ไง
พี่ต้องเข้าไปทางนั้น
เลยมึงเข้าไปเลย มึงเข้าไปกูอยากโอเคสวยไอ้กูอีกแล้ว
นี่จอจะเล็ก ผมแก้เลยวะ
ความหวังหมู่บ้านอย่างเงี้ย
กูอยากซอยมากเลย
พี่ผมผมพอผ่านแล้วพี่
ไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอ้ย
Yes sir มึงไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไปเข้าไปนอนเดี๋ยววันนี้มึงนอนไก่หลังนะ
ได้
มึงชิวไหม
ชิวชิวจัด
แล้วมึงคือใครเนี่ยกูยังไม่รู้จักมึงเลยไอ้หลังเอามันไว้ด้วยนะคืนนี้มึงก็นอนกับไอ้หลังไปก่อนแล้วกันหลังมึงก็เอามันไว้ด้วย
ไม่
นอนนี่นะ
มาเออ
กูไหนนะ
เออคุณแม่
แล้วมึงไม่เอาแล้วนะเหตุการณ์อย่างเงี้ย ไปแล้วนะ
แล้วจะมองอะไรหนาเอา
ไปแล้วนะ
เออ
มึงนอนนี่ได้ใช่ไหม
ได้ได้
แล้วมึงคือใครเนี่ย
เอา ผมก็ไม่รู้
มึงนอนนี่นะ
เออเดี๋ยว
เจอกันนะไอ้หลังดูแลมันด้วยนะ โอเคใช่ไหมก็ตอนนี้นะครับผมสามคนอยู่ด้วยกันเวลาเราจะเอาใครเข้าสักคนนะต้องปรึกษากันก่อน
ใช่
แล้วมึงคิดว่าไง
เลื้อนชิบหาย
อุ้ยแต่มัน
เฮ้ยแต่มัน
เรื่อง
ทำไมทำไม
เนาะ
หลุดหน้าเอามัน
ไม่คือคือคือตอนนี้มันมันอาบน้ำอยู่ทุกคนผมก็เลยแบบมาคุยกันหน่อยว่าแบบให้โอกาสมันไหมล่ะลองไหมพวกเนี้ย
ประเด็นคือมันปีนเกลียวไงมันจะอยู่ได้นานไหมล่ะ
นั่นแหละผมถึงแบบว่าเวลาเราอยากจะรับใครสักคนหนึ่งแม่งต้องปรึกษากันนะคิดว่าไงล่ะมันเป็นพี่ไอ้หลังปีหนึ่งนะ
มันดูเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องนะ
เต็มบกเกิน
เออ
ไม่แต่แต่คือไอตอนที่ผมโพสต์ไปก็แบบแต่แต่มันจริงนะคือแบบเขาโพสต์เขายังไม่ได้ตัดสินเสือกมา
โผล่มาเออมึงก็เสือกไปรับมันมา
โอกาส
เกิดมันเห็นคิดว่ามันมาหาพี่บามคิดว่ามันรับพี่บามไว้
งั้นก็ให้มันนอนก่อนคืนนึง
ลองดูลองดูคืนนึงก่อนพรุ่งนี้มันจะยังไง
งั้นเดี๋ยว เออเพราะว่าผมต้องแบบปรึกษาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าผมรับแต่ตีไม่โอเคมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม
ผมโอเคไอตีโอเคไอหลังไม่โอเคก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องคุยกันก่อนเว้ยอันเนี้ยคิดว่าไง
ลองดูคืนนี้ก่อนให้มันนอนคืนนี้ก่อนแล้วก็คุยกับมันพรุ่งนี้ว่า
อืม นะ ว่าเอายังไง
เอายังไงใช่
มึงจะเอายังไงแบบว่าอย่างนั้นดีกว่านะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันดูแบบใจดำเกินเพราะว่าแบบไล่มันกลับแต่มันจริง
ใช่ มันมึนไอ้เหี้ย
มันมึนไอเด็กนี่มันมึน
มันเลือนมันเลื้อนจนแบบโอ้โห
เกินเบอร์อ่ะ
เออกูไม่เคยเจอนะคนแบบเนี้ย
ก็ตามนั้นทุกคนตอนนี้ปรึกษากันแล้วพรุ่งนี้บ้างกันให้โอกาสลองดูว่าจะเป็นไง
ลองดูลองดู
กูไม่รู้มันเมามันเลื้อนบ้างตามมันปือ
เออให้ให้ให้มันมันนอนทบทวนก่อน
ให้แม่งมีสติ
ไอ้มันมีสติก่อนถ้าพรุ่งนี้ไม่มีสตินี่ไม่ใช่ละ
เออ เออพ่อแม่มันพวกผมยังไม่รู้จักเลยนะมันบอกมาจากกรุงเทพกรุงเทพแถวไหนกูยังไม่รู้เลย
เดินมาเดินมาจากกรุงเทพ
เลื้อนนะ
สองอาทิตย์
เรื่อง
งั้นก็ตามนี้ทุกคน ตามนั้นละ
อืมตามนั้นอ่ะมึงมึงดูแลมันด้วยแล้วกัน
ไป เออหลัง ก็ตอนนั้นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองให้โอกาสมันดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็แสดงว่าก็นั่นแหละเดี๋ยวดูถ้า อี พี หน้ามีมันอยู่ก็ตามนั้นนะครับอันนี้ก็ผมก็อยากลองให้โอกาสมันอยู่แต่อย่างว่าเราผมก็ต้องปรึกษาคนที่บ้านของผมไงไม่งั้นเดี๋ยวมันมาอยู่มาเลื้อนอีกโอเคทุกคนเจอกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วก็มันมีน้องๆแบบคอมเมนต์มาเยอะมากมากแบบมากชิบหายเลยแบบสี่ห้าร้อยคอมเมนต์นะ TikTok น่าจะสี่ร้อยกว่าคอมเมนต์ YouTube ก็สี่ร้อยคอมเมนต์คือแบบมีคนอยากอยู่เป็นพันกว่าคนนะผมก็แบบน้องๆแต่ละคนคือแบบน่ารักทุกคนเลยนะที่แบบคอมเมนต์มาอยากมาอยู่แต่ทีเนี้ยเราแบบนั่นก็ต้องคัดคนแต่แต่ยังไม่ใช่นี่นะไอ้นี่คือคือผมยังไม่ได้คัดนะคือไอ้นี่คือจักไอ้อะไรก็ไม่รู้ผมยังไม่ได้แบบคัดเลือกให้มันมานะเนี่ยคือมันมาเองนะเนี่ยก็ใครที่แบบอยากมาอยู่กับผมเป็นครอบครัวเดียวกันมาทำคลิปด้วยกันช่วงปิดเทอมก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์มาแล้วกันว่าแบบอายุเท่าไหร่บอกพ่อคือสิ่งที่สำคัญคือแบบอยากให้พ่อแม่รู้ก็นั่นแหละทุกคนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกับอีกนี่วันพรุ่งนี้แล้วกันแต่น่าจะเป็นคลิปต่อไปแหละไม่ใช่คลิปนี้หรอกเนาะเจอกันนะครับทุกคนในคลิปหน้าแล้วกัน ไปฝันดี see you ครับ